สวัสดีค่ะพี่ทุกท่าน ตอนนี้แม่เกียงก็ให้พี่เคนนะคะ มาขุดหลุมฝังเจ้าหมาตัวเล็กให้นะคะ มีพี่เคนแล้วก็พ่อน้องอุ้มบุญนะคะ ช่วยกันขุดนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะขุดยากดินจะแข็งนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้นำร่างน้องหมาตัวเล็กไปฝังนะคะ ก็มีพระอาจารย์มาด้วยนะคะ พอดีพี่เคนกับพระอาจารย์ แล้วก็พ่อน้องอุ้มบุญเนี่ยกำลังจะซื้อไปซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์ทำเรื่องกับน้ำอยู่นะคะ เพราะว่าพอดีก็เลยแม่เกียงโทรตามพี่เคนนะคะ พี่เคนอยู่วัดพอดีท่านก็เลยมาด้วยนะคะ เป็นบุญของน้องหมาตัวเล็กจริงๆเลยนะคะ ที่ท่านมาทำพิธีให้นะคะ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโนอุปจิตวานิรุชฌันติเตสังโวปสโมสุโข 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 สัพเพสัตตามรันติจามโนสุขังสัพเพสุขีวาหังวิชามิเตสังโวสุโข เตสัตตา ข้าจามิเตสังสังขามิเตเมื่อฝังดินเสร็จแล้วจะใช้พระพุทธ
ท่านได้สวดมนต์แล้วก็ทำพิธีให้กับเจ้าหมาตัวเล็กเสร็จแล้วนะคะพ่อน้องอุบุญก็ได้ เอาดินลงฝังน้องนะคะ น้องหมาตัวเล็กมีบุญมากๆเลยนะคะ ที่ท่านได้มาทำพิธีให้นะคะ วิเศษ วิเศษครับ วิเศษได้ผูกแขนเหรอลูกฮะ ฮะ หลวงพ่อมา มาได้ผูกแขนให้กับวิเศษเลยนะลูกเนาะ โอ้ยผูกแขนนะลูก ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองวิเศษนะ รู้ไหมครับ รู้ไหมครับลูก อืม พอดีหลวงพ่อมา ที่บ้านน่ะนะคะ ที่มาส่งหมาตัวเล็กกันนะคะ ก็ได้ผูกแขนให้กับวิเศษนะคะ พี่ตัวเล็กเขาก็ไปดีแล้วเนาะ น้องหมดเวรหมดกรรมแล้วนะคะ ตัวเล็กน้องไม่ต้องทรมาน เพราะว่าน้องทรมานมากเลยนะคะ ตามที่แม่เกียงดูน้องเนี่ย น้องจะฟื้นคืนตัวยากมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องเป็นทีเนี่ยร้องทีทรมานมากนะคะ ที่น้องไม่ร้องไปหยุดไปสี่ห้าวันน่ะ เพราะว่าเอ่อ ที่แม่เกียงทาน้ำมันที่ท้องให้น้องอะ ทำให้น้องอะดีขึ้นแล้วน้องไม่ร้องนะคะ น้องไม่ร้องแล้วแบบว่า แม่เกียงทาบางๆให้น้องนะคะทาที่คอแล้วก็ที่อกแล้วก็ที่ท้องให้น้องทาบางๆให้น้องนะคะทีเนี้ย น้องก็ดีขึ้นนะคะไม่ร้องอยู่ๆน้องก็มากินข้าวได้นะคะหมาตัวเล็กเนาะอยู่ๆมากินข้าวได้กินแบบเยอะมากเลยนะคะกินแบบเยอะผิดปกติด้วยแล้วก็แม่เกียงก็คิดในใจนะ มันจะเหมือนกับที่ ผู้เฒ่าผู้แก่พูดกันไหมเนาะว่าเวลาคนป่วยหรือหมาแมวป่วยเนี่ยถ้าเขาลุกขึ้นมากินข้าวเนี่ยก็เหมือนมื้อสุดท้ายของเขาประมาณนี้เนาะแต่แม่เกียงก็ได้แค่คิดนะคะแต่ก็มี เอฟ ซี ที่แม่เกียงเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนาะมี เอฟ ซี หลายๆท่านก็คิดเหมือนแม่เกียงคิดเลยนะคะว่า น้องลุกขึ้นมาแบบนี้ความเชื่อเนาะความเชื่อของของชาวบ้านของผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณก็จะเชื่อกันแบบนี้นะคะ คือแบบถ้าป่วยหนักๆแบบนี้จะลุกขึ้นมากินข้าวเนี่ยเหมือนมื้อสุดท้าย แต่มันก็เป็นจริงนะคะ พอเขากินข้าวมื้อนั้นอะ วันนั้นอะกินเยอะมากเหมือนที่แกถ่ายคลิปอะดีใจไม่แกงดีใจ ทีเนี้ยเยอะมาก แล้วพอพอกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยพอเมื่อวานเนี้ยน้องไม่กินข้าวเลย นะคะ น้องไม่กินข้าวเลย แม่เกียงก็ต้องป้อนเหมือนเดิมนะคะป้อนเช้าบ่ายเย็นแล้วก็กลางคืนนะคะเมื่อคืนมื้อสุดท้ายก็คือตอน เกือบสามทุ่มนะคะมื้อสุดท้ายที่ป้อนเขานะคะแล้วก็ เอ่อ แม่เกียงก็ มานอนเนาะไม่ใช่ยังไม่ได้นอนนะคะก็คือแบบว่า ไม่ได้ยินเสียงน้องร้องนะคะไม่ได้ยินเสียงตัวเล็กร้อง แล้วพอเอ่อ ตอนเช้าอ่ะแม่เกียงตื่นขึ้นมานะคะแม่เกียงก็ก็จะทำทำหน้าที่เหมือนเดิมก็คือเดินไปก็ไปบอกว่า ตัวเล็กตื่นยังไม่ตื่นเลยเหรอลูกแม่เกียงก็ใช้คำพูดนี้ด้วยนะคะตัวเล็กยังไม่ตื่นเลยเหรอลูกไปเร็วกินข้าวเร็ว แม่ยังไปจับตัวเขาอ้าวตัวแข็งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอก อืมน้องคงจากไปเพราะว่าน้องก็คงอ้วกตรงนั้นแล้วก็ ธาตุแตกอยู่ตรงนั้นนะคะทั้งอึทั้งอ้วกออกมาหมดเต็มที่นอนตรงนั้นเลยนะคะ น้องก็คงหมดเวรหมดกรรมของน้องแล้วนะคะเพราะว่าน้องทรมานมาเยอะแล้วนะคะก็ เวลาน้องร้องมันแม่เกียงเองก็ทรมานนะคะทรมานใจเวลาน้องร้องนะน่าสงสารมากๆเลยนะคะทรมานใจ แต่ตอนนี้หูยังแว่วอยู่นะคะ เวลาได้ยินเสียงอะไรอีดอีดเนี่ยก็คิดว่าตัวเล็กร้องแล้วนะยังยังคิดว่าเขายังอยู่นะคะณตอนนี้ยังคิดว่าเขายังอยู่เพราะว่ามันมีความรู้สึกความเคยชินอะ อีดอีดอย่างเงี้ยแม่เกียงก็ฟังอ๋ออ๋อลืมไปตัวเล็กไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบเหมือนยังมีเสียงเหมือนเสียงเขาร้องให้ใส่หูได้ยินอยู่เป็นบางครั้งนะคะเหมือนมันความเคยชินเกิดขึ้นอะนะคะ ก็ น้องโชคดีมากที่มี พระมาส่งน้องนะคะเป็นเป็นหมาที่โชคดีมากๆเลยนะคะพอดีพระอาจารย์ก็กำลังจะไปซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์กับพี่เคนกับพ่อน้องอุ้มบุญพอดีเลยนะคะแม่เกียงโทรหาพี่เคนนะคะให้พี่เคนมาฝัง น้องขุดหลุมฝังน้องให้นะคะพอดีพระอาจารย์ก็ติดรถมาด้วยนะคะ ท่านก็ทำพิธีส่ง ส่งตัวเล็กให้เลยนะคะเขามีบุญมากเลยนะเขาตายเป็นหมาที่จากไปแล้วมีพระมาส่งให้ถึงที่อ่ะถือว่าน้องมีบุญมากเลยนะคะเจ้าหมาตัวเล็กเขาใช้กรรมชาติสุดท้ายของเขาหมดไปแล้วนะคะเพราะชาติต่อไปไม่รู้เขาจะได้เกิดหรือไม่ได้เกิดนั้นไม่รู้นะคะอาจจะเป็นเทวดาน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ของเขานะคะเราไม่รู้ว่าชาติต่อไปเขาเป็นยังไงนะคะแต่ณชาตินี้เขาถือว่าเป็นหมาที่มีบุญมากๆนะคะที่มีพระส่งเขาถึงที่เลยนะคะแล้วก็แม่เกียงเองก็ดูแลเขาจนมื้อสุดท้ายเลยนะคะจนถึงวันสุดท้ายเลยนะคะ ก็ไม่เคยทอดทิ้งเขานะคะเมื่อวานนี้ยังอุ้มกันอยู่นะคะอุ้มกัน ป้อนข้าวป้อนน้ำกันอยู่นะคะเมื่อวานเนาะก็ น้องไปดีแล้วนะคะ ก็แม่เกียงขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านนะคะทุกๆท่านเลยนะคะที่คอยช่วยเหลือเจ้าตัวเล็กนะคะ ช่วยเหลือ หลายๆอย่างนะคะแบบคนนั้นช่วยแบบนี้คนนี้ช่วยแบบนั้นนะคะเพื่ออยากให้เขามีชีวิตรอดนะคะแต่ในที่สุดเขาก็ต้องจากพวกเราไปนะคะเพราะว่าหมดวาระของเขาไม่ต้องทรมานแล้วนะคะ เราก็แม่เกียงก็ต้องดูแลเด็กๆต่อไปทำหน้าที่ต่อไปนะคะจะมีอีกหลายชีวิตที่แม่เกียงต้องดูแลอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนเจ้าหมาสามใบเถาแม่เกียงก็ได้คุยกับทางหมอจีแล้วนะคะหมอจีจะให้ทางโรงพยาบาลที่ขอนแก่นเนี่ยมารับนะคะเพราะว่าน้องเอาไปทีเดียวพร้อมกันสามตัวเลยนะคะ แม่เกียงจะไปทำที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะทำหมันนะคะเจ้าสามใบเถานะคะคุณหมอจีกำลังติดต่อกับทางโรงพยาบาลเอื้ออารีอยู่นะคะให้รถทางโรงพยาบาลมารับเองนะคะมารับมาส่งเองนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะคะว่าจะยังไงเนาะ นะคะ หลับผูกแขนไม่แน่นนะคะหลวมนะ หลวมนะคะนี่ผูกแขนนะคะผ้าผูกให้นะคะ คนเก่งของเรานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะแม่เกียงไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็กราบขออภัยมากๆเลยนะคะแต่แม่ยังอ่านอยู่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ